สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองจะพามาเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดขอบฟืมเด้อค่ะ ขั้นตอนของการทำขอบฟืมเพิ่นค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งช่างเพิ่นก็กำลังร่องขอบค่ะร่องขอบฟืมจ้ะนี่เป็นขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ กำลังร่องขอบค่ะ ช่างกำลังร่องจ้ะ ขั้นตอนที่สองก็เป็นขั้นตอนของการลบเหลี่ยมขอบฟืมค่ะ ลบเหลี่ยมขอบฟืมออกเพื่อให้สวยงามจ้ะ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังลบเหลี่ยมขอบบนอยู่ค่ะ ก็ลบเหลี่ยมออกจ้ะ ขอบหนึ่งก็จะมีขอบบนกับขอบล่างค่ะ ขอบที่แล้วไปเป็นขอบล่างค่ะ นี่จังแม่นขอบบนค่ะ ช่างกำลังลบเหลี่ยมขอบบนค่ะ ลบเหลี่ยมจ้ะ คู่หนึ่งก็จะใส่ขอบบนขอบล่างค่ะ แล้วก็จะมีขามังของเขาใส่ประกอบกันเป็นชุดหนึ่งจ้ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็เป็นขั้นตอนที่สามขัดขอบฟืมค่ะ ช่างก็กำลังทำการขัดขอบฟืมค่ะ ขัดตามร่องค่ะ ขัด